เรารับน้องมาอีก สองต้นนะ ก็เป็นสนฉัตร ฮาวายนะครับ แล้วก็กระประพฤกษ์นะ ก็ต้น หนึ่งนิ้วนะ กระประพฤกษ์ ครับผมก็ฝากไว้ตรงนี้ก่อนนะให้เขาชินพื้นที่นะครับอ่ะดูไอ้สองแสบ ดูมัน แม่ อ่ะเดี๋ยวไปดูตรงนู้นเพราะว่าเมื่อวานนี้ ผม เอากระประพฤกษ์เนี่ยไปลง สามต้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นจุดไหนกันบ้าง นะครับผมอ่ะไปเลย เพราะว่า ผมอยากอยากให้แบบว่ามี มีกระประพฤกษ์เนี่ยซากุระเมืองไทยเนี่ย ขึ้น ทุกจุดของบริเวณ Kuanphana Garden นะครับอันนี้เป็นเป็นหลังร้านค้านะ ร้านขายของเบตเตอร์เล็ตนะ ก็ยังมีกระประพฤกษ์เห็นไหมครับ หนึ่งต้นเลยอยู่หลังร้านนะ นี่ นี่ ผมก็ ลงเขาตั้งแต่ ต้นกล้าแล้วเดี๋ยว แล้วเดี๋ยว ปีหนึ่งปีหนึ่งเนี่ยเราจะมาดูกันว่าเขาใหญ่ขนาดไหนนะครับให้ดูไว้ก่อนนะ นี่ให้ดูไว้ก่อนนะต้นเขาประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ อีกต้นหนึ่งคือต้นนั้นนะครับ แล้วก็ต้นนู้นนะ กระประพฤกษ์นะครับซากุระเมืองไทย เขาจะขึ้นอันนี้คือที่จอดรถนะครับนี่ ที่จอดรถนะ ก็ยังมีกระประพฤกษ์นะครับผมมีกระประพฤกษ์อันนี้เราไม่พูดถึงผลไม้แล้วนะเพราะว่าพูดไปแล้วนะครับ ก็มีกระประพฤกษ์ตอนนี้เราพูดถึงไม้ดอกยืนต้นกันบ้าง แถบนี้มีกระประพฤกษ์สองใช่ไหมครับ แล้วก็มีสลาหนึ่ง สอง สามต้น สลาสามต้นนะครับแถบนี้ ปลูกแจมกับผลไม้นะอ่ะแล้วพอมาข้างบนเนี่ย ก็จะมาเจอง้อโรงเรียนใช่ไหมแล้วเสร็จปั๊บก็มาเจอกระประพฤกษ์อีกนะครับนี่ เขาเรียกว่าทุกจุด จะมีไม้ดอกยืนต้น แล้วข้างหน้าเนี่ยสองต้นเนี่ยเป็นชมพูพันทิพย์ ก็เป็นซากุระเมืองไทยเหมือนกันนะครับ นะครับผมเพราะว่าหลักๆเลยจะเป็นชมพูพันทิพย์รองลงมาก็จะเป็น สลา แล้ว อันดับสามก็คือกระประพฤกษ์ อันดับสี่คือเหลืองเชียงรายอันดับห้าคือประดู่แดงอันดับหกคือพญาเสือโคร่ง นะครับนี่คือไม้ดอกยืนต้นทั้งหมด ที่อยู่ใน Kuanphana Garden เนี่ย ประมาณรวมๆแล้วเนี่ยประมาณสี่ร้อยกว่าต้นนะครับทั้งหมดเลยนะ อ่าประมาณนี้เลยโอ้โห ครับผม แหม ส่วนชบาเมลเปิลนี่เขาเขางามมากนะ ตอนนี้เขาแตกใหม่แล้วเขาเขากำลังงามเลยนะ เนี่ยดูครับ เนี่ยใบเขาก็กินได้ ดอกก็กินได้นะ ครับเมลเปิลเนี่ยโอ้โหชบาเมลเปิลสวยงามนะครับ นี่ถ้าเกิดว่า ถ้าแมลงไม่มากินนะเขาอยู่ในสภาพนี้เขาจะสวยงามมากเลยนะ โอเคครับผมประมาณนี้เลย Kuanphana Garden ขวัญพนาแอนรามิน นะครับผมเอาเช้าวันพุธ สำหรับ บริเวณตรงนี้นะครับ เป็นหนึ่งงานนะ แล้วก็ไป หนึ่งไร่นะครับ จากตรงนี้ไปจนถึง สุดรั้ว Kuanphana Garden เนี่ย จะเป็นที่ หนึ่งไร่กับหนึ่งงานนะครับ ครับส่วนตรงนั้นก็เป็นเพื่อนบ้านนะ ครับผม ครับก็ประมาณนี้นะ โอเค ตอนนี้บริเวณหนึ่งไร่กับหนึ่งงานเนี่ยเราจะมี เราจะมีร้านอาหารร้านกาแฟอะไรอยู่ตรงนั้นนะครับ แต่ว่า เราจะให้ร้านอาหารกับร้านกาแฟหรือว่าร้านขายของเบ็ดเตล็ดอะไรต่างๆเนี่ย เป็นตัวเสริมเท่านั้นนะครับไม่ใช่ ไม่ใช่ธุรกิจหลักนะครับ เป็นธุรกิจเสริมเพราะว่าธุรกิจหลัก ของ Kuanphana Garden เนี่ยก็คือบ้านพักตากอากาศนะครับ
ขวัญพนา ธารา โม เดล